รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตร ถ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มีด้านยาวด้านละ สิบสี่ เมตร รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้จะมีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ โอเคนะครับ จุดเริ่มต้นเลยเราต้อง มาวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านิดนึงก่อนจะได้เห็นภาพนะครับ ใครที่เคยเจอคำถามลักษณะนี้แล้วมองไม่ออกนะครับ เดี๋ยวคุณวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดีๆเอา โอเค เราก็จะกำหนดอะไรได้บ้างรู้นี่มีด้านยาวด้านละ สิบสี่ เมตร ก็คือเรารู้ว่าไอ้ด้านยาวเนี่ยอันนี้สิบสี่ เมตร อันนี้ สิบสี่ เมตร เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาความยาวรอบรูปเนาะ เรารู้มาสองด้านละ ด้านยาวด้านละ สิบสี่ เนี่ย อันนี้ สิบสี่ นี่ สิบสี่ แต่กว้างเนี่ยยังไม่รู้นะ แต่เรารู้พื้นที่ครับ เรารู้ว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มีพื้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเมตรนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องหาความกว้างเนาะว่ากว้างเท่าไหร่นะครับ คราวนี้สูตรการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเขาบอกยังไงครับ อ่า เดี๋ยวเราเขียนนิดนึง พื้นที่นะครับ พอทอคือพื้นที่นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ผืนผ้านะครับ เท่ากับ เอากว้าง คูณยาวครับ กว้างคูณยาวก็คือเอาด้านกว้างคูณด้านยาวจะได้พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ข้อนี้เรารู้แล้วว่าพื้นที่คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เราก็ใส่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไว้ฝั่งพื้นที่ กว้างก็คือยังไม่รู้เนาะ ให้เป็น A ไว้ก่อน เราไม่รู้ คูณความยาวเรารู้ว่าคือ สิบสี่ นะครับ เราก็จะได้หน้าตาการคำนวณมาแบบนี้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เท่ากับอะไรบางอย่างคูณ สิบสี่ คือเลขตักเลขหนึ่งอะคูณ สิบสี่ ถูกไหม ถ้าเกิดนักเรียนที่แก้สมการได้นะครับ เราก็จะทำการย้ายข้าง เอาคูณ สิบสี่ ย้ายมาเป็นหารใช่ไหมครับ ก็คือเราจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หารด้วย สิบสี่ เนาะ จะเท่ากับ A นะครับ หรือถ้ามองว่า เอ๊ะ อะไรคูณ สิบสี่ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล่ะ ก็คือเอา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หารด้วย สิบสี่ นั่นแหละนะครับ คือมองเป็นแบบนี้ก็ได้ ใครที่ยังไม่ได้แบบ เรียนเรื่องสมการหรือว่ามองการย้ายข้างไม่ออกนะครับ ซึ่งมันก็คือจากคูณย้ายมาเป็นหารเนาะ เศษส่วนคือการหารนะครับ เราก็ตั้งหารเลย หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หารด้วย สิบสี่ สมมติเราใช้แม่ สิบสี่ หารเลย สิบสี่ คูณ หนึ่ง ได้ สิบสี่ นะ สิบห้า ลบ สิบสี่ เหลือ หนึ่ง ชัก สี่ ลงมา ก็ สิบสี่ คูณ หนึ่ง ได้ สิบสี่ ลบกันเหลือ ศูนย์ นะครับ ได้ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเราได้ A มาแล้ว A ก็คือ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ อ่ะ ด้าน ด้านกว้างก็คือ สิบเอ็ด เนาะ ด้านกว้างก็คือ สิบเอ็ด เนี่ย ด้านนี้ก็คือ สิบเอ็ด เนี่ย ด้านยาวคือ สิบสี่ ด้านกว้างคือ สิบเอ็ด ได้มาแล้ว เพราะฉะนั้นพอได้ A มาหรือได้ด้านกว้างมาแล้ว เขาให้หาว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้จะมีความยาวเส้นรอบรูปเท่าไหร่ นักเรียนก็แค่เอาทุกด้าน นะครับ มาบวกกัน ถูกไหม เอามาบวกกัน แค่นั้นเองก็จะได้คำตอบเลยนะครับ อ่ะ ทุกด้านบวกกัน หรือเอาสองด้านบวกกันก็ได้ สิบสี่ บวก สิบสี่ ได้ ยี่สิบแปด เนาะ เดี๋ยวนะ บวกกันยังไงถึงง่ายดี อ่ะ สิบสี่ บวก สิบเอ็ด ดีกว่า สิบสี่ นะครับ บวก สิบเอ็ด เนี่ย ได้เท่าไหร่ อ่า ได้ยี่สิบห้าไหม ได้ยี่สิบห้า แล้วก็ สิบเอ็ดบวกสิบสี่นี่ก็ยี่สิบห้าเนาะ ก็คือเอายี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าแบบนี้ครับ ก็เท่ากับห้าสิบ เนาะ หรือใครจะเรียงแบบเรียงเลยก็ได้นะ สิบสี่บวกสิบสี่บวกสิบเอ็ดบวกสิบเอ็ด อย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ห้าสิบอยู่ดีนะ สิบสี่บวกสิบสี่นี่ได้ยี่สิบแปด สิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดได้ยี่สิบสอง ยี่สิบแปดบวกยี่สิบสอง ก็คือแปดเก้าสิบเศษศูนย์ทดหนึ่งเนาะ สี่ห้า ได้ห้าสิบอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้ว ความยาวรอบรูปนะครับ ความยาว รอบรูปนะครับ ก็คือห้าสิบเมตรนั่นเองนะครับ โอเค ก็ไม่ซับซ้อนมากนะครับ แต่อาจจะใช้ความเข้าใจเพิ่มเติมนิดนึง ไอ้ตรงที่ว่าเวลาเรารู้ว่า A คูณสิบสี่ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เนี่ย จะหา A ได้ก็คือจากคูณก็ย้ายมาหาร หรือว่าเอาหนึ่งร้อยห้าสิบสี่หารสิบสี่นั่นเองนะครับ ก็จะได้ความยาวของด้านกว้างมา แล้วก็มองให้ออกว่าด้านกว้างมีสองด้าน เอาทุกด้านบวกกันก็จะเป็นความยาวรอบรูปนั่นเองนะครับ โอเค ข้อนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ